มานีเรากำลังคิดจริงจังเลยนะ ว่าจะย้ายมาออสเตรเลีย อยากเป็นเชฟอะแต่ไม่รู้ต้องเริ่มตรงไหนก่อนเลย
ดีมากเลยมานะ ถ้าอยากเริ่มไม่ถูกจุดนะ ต้องเริ่มจากการเรียนคอร์สที่ชื่อว่า Certificate three in Commercial Cookery นี่แหละคือก้าวแรกของการเป็นเชฟที่นี่เลย
ชื่อฟังดูมืออาชีพมาก แล้วคอร์สเนี่ยเขาสอนอะไรบ้างอะ
โอ้เยอะเลย ทั้งการเตรียมวัตถุดิบ การใช้มีดอย่างถูกต้อง การปรุงอาหารหลายแบบ รวมถึงเรื่องสุขอนามัยในครัว การทำงานเป็นทีม และก็ยังได้ฝึกงานในร้านอาหารจริงด้วยนะ
โอเค แล้วต้องไปเรียนที่ไหนหรอ
เรียนได้หลายที่เลย ถ้าเป็นสถาบันที่ขึ้นทะเบียนกับ CRICOS อย่างเช่น TAFE William Angliss หรือแม้แต่ Le Cordon Bleu ก็มีที่ออสเตรเลียนะ
แล้วค่าเรียนประมาณเท่าไหร่ แล้วต้องใช้วีซ่าแบบไหน
โดยรวมแล้วอยู่ที่ แปดพัน ดอลลาร์ ถึง สิบแปดพัน ดอลลาร์ต่อปี แล้วแต่โรงเรียนและเมือง ส่วนวีซ่าก็ใช้ Student Visa Subclass ห้าร้อย ซึ่งเรียนไปด้วยทำงานพาร์ทไทม์ได้ด้วยนะ ดีมากเลย
สุดยอดเลย แบบนี้เรารู้ทางแล้วว่าจะเริ่มยังไง จากเด็กหัดทำอาหารกลายเป็นเชฟในออสเตรเลียได้จริง ๆ สินะ
แน่นอนสิ แล้วพอเรียนจบยังต่อยอดไปทำงาน หรือขอ PR ได้ด้วย แค่กล้าก้าวแรก ทุกอย่างเป็นไปได้
มานีพอเรียน Certificate สาม จบแล้ว เราก็เริ่มทำงานได้เลยใช่ไหม
ใช่เลย จริง ๆ แล้วระหว่างเรียนก็สามารถฝึกงานหรือ work placement กับร้านอาหารได้แล้วนะ ส่วนใหญ่เขาจะให้ฝึกประมาณ สองร้อยถึงสามร้อยหกสิบ ชั่วโมง
แล้วถ้าจบแล้วล่ะ ต้องทำงานนานแค่ไหนถึงจะขอ PR ได้
ถ้าอยากจะไปต่อในเส้นทาง PR นะ ต้องมีประสบการณ์ทำงานเต็มเวลาอย่างน้อย หนึ่ง ปีในออสเตรเลีย หลังเรียนจบเราจะสามารถขอวีซ่าชั่วคราวที่ชื่อว่า Temporary Graduate Visa Subclass สี่แปดห้า เพื่อทำงานเต็มเวลาและเก็บชั่วโมงให้ครบจ้า
แล้วงานจริงในครัวนี่หนักมากไหมอ่ะ
ก็เหนื่อยสนุกเลยล่ะ ต้องทำอาหารหลายเมนู ทำงานไวและทำงานเป็นทีม แต่ถือว่าเป็นช่วงเวลาทองในการพัฒนาทักษะและเก็บหลักฐานสำหรับยื่นขอ SkillsAssessment ด้วยนะ
แล้วต้องเก็บอะไรไว้บ้างอะ
เก็บให้ครบเลยนะ เช่น Payslip จดหมายรับรองจากนายจ้าง Time Sheet รูปตอนทำงานก็ช่วยได้ ทั้งหมดนี้จะใช้ในขั้นตอนการยื่น SkillsAssessment เพื่อพิสูจน์ว่าเราทำงานจริง
ฟังดูจริงจังมากเลย แต่เราว่ามันก็น่าลองนะ ได้ทำงานได้เรียนรู้ แถมมีโอกาสอยู่ที่นี่ถาวรด้วย
ถูกต้องเลย การเก็บประสบการณ์คือหัวใจสำคัญของการเป็นเชฟตัวจริง และเป็นใบเบิกทางสู่ PR ด้วย เริ่มจากทำเต็มที่แล้วโอกาสดีๆ จะตามมาเอง
โอเคมานี ตอนเนี้ยเราทำงานครบหนึ่งปีแล้วนะ ขั้นตอนต่อไปคืออะไร
เยี่ยมเลยมานะ ขั้นตอนสำคัญถัดไปก็คือ ยื่น SkillsAssessment เพื่อพิสูจน์ว่าคุณมีความสามารถในสายงานเชฟจริง ๆ ตามมาตรฐานของออสเตรเลียค่ะ
Skill Assessment คือสอบเหรอ หรือเขาดูอะไร
ไม่ใช่สอบเขียนแบบโรงเรียนหรอกจ้า มันคือการยื่นเอกสารเพื่อให้หน่วยงานเช่น T R A หรือ VETASSES ประเมินว่าคุณมีประสบการณ์ วุฒิการศึกษา และทักษะตรงกับอาชีพเชฟหรือไม่
แล้วเขาดูอะไรบ้างอะ
หลักๆ เลยนะ ต้องมี ใบรับรองการทำงาน reference letter payslip และ timesheet หลักสูตร Certificate สาม หรือ สี่ รูปภาพขณะทำงานหรือวิดีโอถ้ามี บางคนยังต้องสอบสัมภาษณ์แบบเทคนิคกับเจ้าหน้าที่ด้วย
ยังไม่ผ่าน Skill Assessment เลยเหรอ ยังไงต่อครับ
ยังไม่จ้า หลังจากนั้นคุณต้องไปยื่น Expression of Interest หรือ E O I ผ่านระบบ Skill Select เป็นเหมือนการสมัครใจเข้าระบบให้รัฐ หรือรัฐบาลกลาง เชิญคุณให้ยื่น P R จริง
แล้วเขาดูจากอะไรอะถึงจะได้เชิญ
เขาจะคิดคะแนนจากหลายปัจจัยเลย เช่น อายุ วุฒิการศึกษา ประสบการณ์ทำงานในออสเตรเลีย คะแนนภาษาอังกฤษ IELTS หรือ P T E เรียนหรือทำงานในเมือง Regional ใครได้คะแนนมากกว่า ก็มีโอกาสได้เชิญมากกว่านั่นเอง
โอ้โห ต้องเตรียมหลายอย่างเลยนะ แต่เราว่ามันคุ้ม
แน่นอน ถ้าคุณเตรียมตัวดี และผ่าน SkillsAssessment ได้ การยื่น E O I ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของการได้เชิญมาขอ P R จริง อีกนิดเดียวเท่านั้น อย่าหยุดนะ
มานีเราได้รับ invitation to apply แล้ว ดีใจมากเลย แต่เรายังงงๆว่าต้องทำอะไรต่ออะ
ว้าว ยินดีด้วยมานะ นี่แหละคือก้าวสำคัญมาก พอได้รับ I T A แล้ว คุณจะมีเวลา หกสิบ วันในการเตรียมเอกสารทั้งหมด และยื่นขอ P R อย่างเป็นทางการ
โอเค แล้วต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างอ่ะ
หลักๆ เลยนะ Passport และ I T A letter ผล SkillsAssessment ผลสอบภาษาอังกฤษ IELTS หรือ P T E ใบรับรองการทำงาน และวุฒิการศึกษา ใบตรวจสุขภาพ Health Check Police Clearance หรือว่าตรวจประวัติอาชญากรรม ถ้ามีครอบครัวที่ยื่นมาด้วยก็ต้องเตรียมเอกสารของเขาด้วยนะ
แล้วยื่นเอกสารพวกนี้ที่ไหน ออนไลน์ใช่ไหม
ใช่เลย ทั้งหมดจะทำผ่านระบบ Immi Account ของรัฐบาลออสเตรเลีย คุณจะกรอกฟอร์มออนไลน์ อัปโหลดไฟล์เอกสาร และชำระค่าวีซ่าผ่านเว็บได้เลย
แล้วหลังจากยื่นไปแล้วเราจะรู้ผลเมื่อไหร่
ขึ้นอยู่กับแต่ละเคสเลยจ้า แต่โดยเฉลี่ยแล้ว P R Visa Processing จะใช้เวลาประมาณ เจ็ดถึงสิบสอง เดือน บางคนเร็วหน่อย ถ้าเอกสารพร้อมไม่มีปัญหาใด
มีอะไรที่ควรระวังไหมอ่ะ
แน่นอน ห้ามลืม ตรวจให้ชัวร์ว่าเอกสารครบและเป็นภาษาอังกฤษ เอกสารต้องไม่หมดอายุ อย่ารอให้ใกล้ครบ หกสิบ วันแล้วค่อยยื่น การยื่นไวและครบถ้วน ช่วยให้โอกาสผ่านเร็วขึ้นเยอะเลย
ขอบคุณมากเลยมานี ตอนแรกเครียดมาก แต่ตอนนี้เรารู้สึกว่า
มันก็เป็นขั้นตอนที่เราทำได้นะ แค่ค่อยๆทำให้ครบ
ถูกต้องเลย การได้รับ ไอ ที เอ คือรางวัลจากความพยายามทั้งหมดที่ผ่านมา ตอนนี้แค่ทำขั้นตอนให้เรียบร้อย แล้วเราจะได้ PR อย่างที่ฝันไว้แน่นอน
มานีเราได้รับ PR แล้วจริง ๆ รู้สึกเหมือนฝันไปเลยอะ
ยินดีด้วยนะมานะ จากวันแรกที่แค่อยากมาเรียนทำอาหาร จนถึงวันนี้ที่ได้เป็น PermanentResident แล้ว ภูมิใจในตัวเองได้เลย
พอได้ PR แล้วเราทำอะไรได้เพิ่มขึ้นบ้างอะ
เยอะมากเลยนะ เช่น ทำงานเต็มเวลาได้ทุกอาชีพ เปลี่ยนงานได้ทันที ไม่ต้องพึ่งสปอนเซอร์ เรียนมหาวิทยาลัยได้ในราคาคนท้องถิ่น เข้าถึง Medicare ระบบรักษาฟรีของรัฐ และที่สำคัญ คุณสามารถพาครอบครัวมาอยู่ด้วยได้ด้วย
ถ้าเราจะอยู่ยาวเลยอะแบบเป็นคนออสซี่เต็มตัว ต้องทำยังไง
ง่ายเลย ถ้าคุณถือ PR แล้วอาศัยอยู่ในออสเตรเลียรวมกัน อย่างน้อย สี่ ปี และในนั้นต้องถือ PR อย่างน้อย หนึ่ง ปีเต็ม คุณก็สามารถยื่นขอสัญชาติออสเตรเลียได้เลยจ้า
แล้วอาชีพเชฟในออสเตรเลียนี่ มีอนาคตดีไหมครับ
ดีมากเลย ตอนนี้ออสเตรเลียยังขาดแคลนเชฟอยู่ในหลายเมือง ถ้ามีประสบการณ์มากพอ ยังสามารถไปเปิดร้านอาหารของตัวเอง หรือเป็นหัวหน้าเชฟได้เลยนะ บางคนยังไปสอนทำอาหาร หรือเป็นเชฟในโรงแรม ห้า ดาวได้ด้วย
เราไม่คิดเลยนะว่าแค่เรียนทำอาหารจะพาเรามาไกลขนาดนี้
ใช่แล้ว จากนักเรียนเชฟสู่พลเมืองถาวรของออสเตรเลีย มันเป็นเส้นทางที่ทั้งเหนื่อย ทั้งท้าทาย แต่ถ้าคุณกล้าเริ่ม ทุกอย่างก็เป็นไปได้จริง
มานีพอได้ PR แล้ว เรามานั่งนึกย้อนกลับไปนะ เส้นทางนี้มันไม่ง่ายเลยจริง ๆ แล้วก็มีสิ่งหนึ่งที่เราอยากเตือนเพื่อนๆ คนไทยทุกคนเลย
อืม เรื่องอะไรหรอ
IELTS มันคือด่านที่คนส่วนใหญ่มักไม่คาดคิดว่าจะยากขนาดนี้ เพื่อนเราเก่งหลายคนนะ เรียนจบทำงานครบ เอกสารพร้อม แต่สุดท้ายหยุดอยู่แค่ตรงสอบภาษาอังกฤษไม่ผ่าน
ใช่เลย เราเองก็เคยเห็นหลายคนที่สอบหลายรอบมาก แต่ก็ยังไม่ผ่าน
เราเนี่ยโชคดีที่รู้ตัวเร็ว แล้วเริ่มฝึกภาษาอังกฤษตั้งแต่เรียนเทอมแรก พูดกับเพื่อนต่างชาติ ดูหนังอังกฤษ ทำแบบฝึกหัดเยอะๆ เพราะตอนจะยื่น PR ต้องได้อย่างน้อย IELTS หกจุดศูนย์ ทุก part แต่ถ้าอยากเพิ่มคะแนนให้ถึง หกสิบห้า หรือมากกว่านั้น ก็ต้องได้ เจ็ดจุดศูนย์ ทุก part ขึ้นไป
ถ้าให้พูดตรงๆเลยนะ PR ไม่ได้ยากที่เอกสาร ไม่ได้ยากที่ฝึกงาน แต่ยากที่ใจ โดยเฉพาะใจที่ต้องฝ่าด่านภาษาอังกฤษให้ได้
จริงเลย หลายคนเตรียมทุกอย่าง แต่ด่านภาษาเป็นสิ่งที่มองข้าม
เราก็เลยอยากฝากไว้ ใครที่อยากได้ PR จริง ๆ อย่ารอให้ใกล้สอบค่อยเริ่มฝึก ให้เริ่มตั้งแต่วันแรกที่เหยียบออสเตรเลียเลย เพราะยิ่งพร้อมเร็วเท่าไหร่ ฝันก็ใกล้เป็นจริงเท่านั้น
พูดดีมากเลยมานะ แล้วเราก็เชื่อว่าทุกคนทำได้ ถ้ารู้ว่าต้องสู้ตรงไหน และเริ่มสู้ตั้งแต่วันนี้